ดีครับวันนี้เราจะมาดู option ของเพื่อนคนนี้กันนะครับ ของเขาเนี่ยจัดเต็มมากเลยครับผม เริ่มจากหมวกนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
หมวกทั้งหมดบนหัวก็ประมาณ 10,000ได้ครับ
อันนี้ก็ประมาณ10,000นะครับ ต่อไปเสื้อเกราะนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเสื้อเกราะ
เสื้อเกราะถ้าทั้งชุดก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับ
รวมทั้งแผ่นกันกระสุนแล้วข้างใน
ครับผม
อันนี้เบามากนะผมเคยดูแล้วครับ ก็20,000นะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ
อันนี้เป็นเข็มขัด ทั้งชุดก็ประมาณ เกือบ5,000ครับ
เกือบ5,000นะครับ รวมอันนี้หมดแล้วนะ
ครับผม รวมหมดแล้ว
รวมหมดแล้ว อันนี้แต่งอะไรบ้างครับ
อันนี้ไฟฉายครับ
แต่งอันนี้กับแม็ก เพื่อจ่ายได้เลยครับ
ไฟฉายประมาณ 13,000 14,000 ประมาณนี้ครับ
อันนี้10,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็แม็กครับ
แม็กก็เพื่อนให้มาครับ สนับสนุน
แม็กอะไรมาครับ แล้วก็อันนี้อะไรครับไฟฉาย
ไฟฉายโชไฟครับ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ของปลอมครับ
อ๋อ
ประมาณ1,000 กว่า
แล้วก็กล้องครับ
กล้องประมาณ 6,000 กว่าบาท
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมที่เขาพูดกันว่าไฟฉายอันละ10,000
ใช่ครับ
ที่เพื่อนพูดกันโอ้ยสุดยอดมากเลยครับของอะไรนะครับ
โชไฟ ของโชไฟครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ
X300U
ก็ผมก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่ครับ ต้องให้คนนี้ครับเขาเล่นจริงครับคนนี้
<laughs>
รวมหมดนี้
รวมหมดนี้
50,000
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณ50,000นะครับ
ครับผม
ไกลมันจะบ้าแต่ง option ถึงได้ 50,000นะครับ
<laughs> ไว้ทำงานครับ
สุดยอดครับนั่นนะครับ สัญลักษณ์นั้นครับ หมายความว่าอะไรครับ
เบิร์ดครับ แบ็คเบิร์ด
คือยังไงครับ
SEAL Team ครับ
อ๋อ
<laughs>
สุดยอดครับ นี่ดูหน้ากากครับ
ไอดอลครับ
สุดยอดมากเลยครับ โอเคครับผม ครับ